มด
มด
B
บี
Bird
เออ
นก
ได้เอาได้สมกันนะ
Cat
แฮกแมว
Cat แมว D
ดี
Dog
ดักหมา
I E
อี
Elephant
ดักนัดแผ่นดัง
F
เอว
Fish
อิฟ้า
G
อี อี
Giraffe
เดียว
H
เฮ็ด
Horse
มา
ม้า I
ไอ
Ice cream
ไอดิม
J
เจ
Jug
ยัด
เหยือก
เผือกน้ำ
เหยือกน้ำ K K K
ยานียาใหญ่
เดี๋ยวพูดก่อน เดี๋ยวจะบอก K เดี๋ยวจะบอกให้ K
จุนยันกิน
พระราชา
ยัดดาดา
L
แหง
Lion
ใจหันเสือ
สิงโต
กิงโด
M
เฮง
M Monkey
จันกี้ฮันกี้
ลิง
หิน
N
เฮง
Nurse
เนื้อ
พยาบาล
ลาวันมัน
O
โอ้
Octopus
ยัดดันพุท
ตัวอะไร ปลาหมึก
น้าหมด
P
อี
Pig
ฮิหมู
Q
กิว
Queen
กิน
ราชินี
ลานีนี
R R
ฮา
Rabbit
ยาปิกกาได
S
เฮ็ด
Seal
กิวหาน้ำ
แมวน้ำ
แล้วน้ำ
T T
ดี
Tiger
ใจเด้อ
Tiger ตัวอะไร
อาบา
ตัวอะไร
อาบา
ใช่ Tiger ด้วยสิ Umbrella
เร็วเร็วจ้ะยม
ใช่ V
ยีรถลายใหญ่
Van
รถลายใหญ่
รถ รถตู้
จากที่ไหนมา
จากข้างในหนังสือเนี่ยครับ รถตู้ อ่ะ นี่อะไร
ใช้วันกัน
พูดก่อนเกือบจบ W เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อยู่นี่ อยู่นี่เนี่ย U
รักจังอยู่
Whale
แล้ว
ปลาวาฬ
วาวัน
X
เอ็ก
Xylophone
ใจโยหน
ระนาด
ตานาด
Y
ไว้
Yo-yo
โยโย่
ลูกดิ่ง
จุดยิง
Z
แคท
Zebra
ที่ว่า หมาใหญ่
ม้าลายครับต่อไปตัวเลขนะ